พามากินเจที่ตลาดน้อย ร้านขนมในตำนานที่เปิดปีละครั้งเท่านั้น คอมโบนี้ตอบโจทย์คนชอบเดินมาก 19,000 จัดไป ร้านแรกเดินลัดเลาะเข้ามาที่ซอยศาลเจ้าโจชือกง จะเจอกับกอลอจีชิ้นละ25 บาท ทอดกันสดๆ หน้าร้านคลุกน้ำตาลกับงา
อันนี้ กะลอจีกะหรี่จ้อค่ะ อร่อยหอมกลิ่นงาที่นี่คือหอมกลิ่นงาค่ะทุกอัน ที่นี่เขาจะเป็นแบบมี3สี สีดำ สีขาว สีเขียว ไม่รู้ต่างกันยังไงแต่อร่อย
ต่อมาร้านนี้เลย เห็นอยู่ที่กระทะ ไม่ใช่ลูกชิ้นปลานะ แต่เป็นอิ่วกล้วยโบราณเขามีทั้งหมด
จ้า
5 ไส้คือดีงาม
อันนี้ไส้หอมเผือกมันมีความหอมๆเค็มๆ
มันเหมือนผัดผักอร่อยอร่อย แป้งมันเป็น feel แป้งแบบแป้งกะลอจี
ก็
เหนียวเหนียวนุ่มๆ
ร้านตุ๊บตับเหล่าแปะในตำนานคนเยอะมาก ดีนะ เจปีที่แล้วได้กินไปแล้ว ปีนี้ไปต่อคิวกันต่อ ที่ทอดมันเจเจ๊หมวยกันดีกว่า
หอมหอมพริกแกงหอมเครื่องแกงค่ะ
แต่อาจจะไม่มีปลาเขาใช้อะไรแทนนะพี่
แป้งหมี่แทนเนื้อปลา
แต่เนื้อเหมือนมาก
อืม
ข้างร้านเจ๊หมวยจะมีขนมรังผึ้งแบบจีน หน้าตาเหมือนถังแตกมาก แต่บอกเลยรสชาติคนเรื่องไส้ที่ห้ามพลาดคือไส้เผือกอันนี้ดีงามมาก
นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือขนมรังผึ้ง เป็นไงพี่มิน
เนื้อเขาแบบมีความหนึบเหนียว
แล้วก็มันหอมๆอะไรสักอย่าง หอมงา หอมเผือก หอมแป้ง ทุกคนต้องมาลองนะ แต่อาจจะรอนานนิดนึง แต่ว่าอร่อยมาก
เดินออกมาอีกนิดนะ จะเจอกับขนมถ้วยเจ้าดังเจ๊เจี๊ยบ ร้านนี้เขานึ่งกันสดๆหลังร้านให้กินร้อนๆ ฟินมาก
อร่อยมาก กินไปแล้ว1ถ้วยนะคะ ดูเนื้อก่อน เนื้อมันเป็นอย่างนี้เลย ดึง คือมันจะเป็น ขนมถ้วยที่สีขาวล้วน เนื้อนุ่มเด้ง กะทิข้างบนคือมัน คือถูกต้อง สมแล้วที่เป็นเจ้าดัง หากินได้แค่ปีละครั้งเท่านั้น ใครที่ชอบกินขนมถ้วยต้อง มาลองเจ้านี้
กินหวานแล้วต่อด้วยหวานกับร้านเฮียจั๊วเซียงซิมอีหมี่หวาน
อันนี้คือโป๊ยเกียหมี่หวานนะคะ อันนี้
ช้อนกลางมีใส่ลงไป
เส้นเหมือนบะหมี่มาก เพราะว่ามันชื่อหมี่หวาน ส่วนตัวชอบกินอีตัวนี้มาก นี้บ๊วยเกีย
เจอลูกนี้ด้วย มันเป็นลูกบ๊วยเสฉวน
เป็นแบบบ๊วยเปรี้ยวๆนิดนึง สดชื่นตัดกับหวานๆสุดยอด
กำลังจะเดินกลับบังเอิญเจอกับร้านของทอดน่ากินมาก คล้ายๆกับกะหรี่ปั๊บ แต่มันคือขนมเปี๊ยะ ซื้อไปฝากเพื่อนๆที่ออฟฟิศKRUA.CO ดีกว่า